สำหรับวันนี้นะครับจะมากับจรวดร่อนไกลกลับมาใช้ก้านธูปแบบเดียวแล้วนะครับแต่มีหนังกระติกนะครับหนังยางเนี่ยทั้งหมดห้าเส้นเลยนะครับรวมกันมันยืดได้สุดยอดมากเดี๋ยวไปดูประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูสิ่งของจำเป็นก่อนนะครับอันแรกเป็นตะเกียบนะครับตะเกียบเราใช้อันเดียว หนังยางนะครับอย่างน้อยสี่เส้นนะครับแต่วันนี้พ่อดมจะใช้ห้าเส้นนะครับ แล้วก็ลวดเอ่อลวดเสียบกระดาษนะครับไม่ใช่คลิปหนีบลวดเสียบกระดาษเนี่ยพ่อดมจะใช้เป็นแบบ เหล็กนะครับวันนี้จะใช้เป็นของตาม้าเบอร์หนึ่งนะครับเวลาที่เป็นลวดนะครับเสียบกระดาษแบบเป็นเหล็กมันจะหนักกว่านะครับแล้วก็ เทปใสนะครับเดี๋ยวเราไปทำเจ้าก้านธูปกันก่อนสำหรับตะเกียบนะครับเราจะใช้เป็นตะเกียบก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะครับติดมากับก๋วยเตี๋ยวนะครับให้ระวังเสี้ยนด้วยนี่เห็นไหมอันนี้มันมีเสี้ยนนะครับฉะนั้นพ่อดมก็จะเลือกอันที่มันดีๆหน่อยนะครับไม่งั้นเล่นแล้วบาดมือ <laughs> และอย่าลืมล้างมาด้วยนะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับตะเกียบของเราจะมีด้านที่เอาไว้ คีบอาหารคือด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านที่มันมีเขาเรียกบั้งนะครับอันนี้เป็นด้านบนเราใช้ด้านบนนะครับ เราก็เอาหนังยางนะครับรัดไปเลยนะครับ คนที่เคยดูหลายคลิปก็จะทำไปแล้วนะครับ รัดไว้บนๆก่อนนะครับก็คือเอาอัน เนี่ยครับเอาอีกอันหนึ่งสอดทับเข้าไปอีกอันหนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึง ชึบ แล้วดันขึ้นไปข้างบนนะครับ ทำทั้งหมดสองอันนะครับทำใกล้ๆกันนะครับชึบ ทีนี้พอเราดึงนะครับมันอาจจะ ตัวปมมันอาจจะอยู่คนละทิศกันนะครับเราก็สลับให้มันใกล้กันนะครับ เราก็ดันไปข้างบนให้เรียบร้อยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เราจะประกบติดกันเลยเห็นไหมนี่นะครับติดกันแล้วนะ จากนั้นนะครับเราจะใช้หนังยางนะครับเราเปิดรูเขาก่อนนะครับนี่นะเปิดรูใหญ่ๆ เราใช้หนังยางอีกเส้นนะครับสอดเข้าไปในรูครับ สอดเข้าไปในรูอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมด้านซ้ายมือนะครับเอาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองดีกว่าจะได้เข้าใจนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับด้านขวามือสีแดงมีสองเส้นนะครับ ซ้ายมือสีเหลืองมีเส้นเดียวแล้วก็เอาสีเหลืองเนี่ย ใส่เข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับแล้วค่อยๆดึงนะครับช้าๆค่อยๆดึงยาวเลยนะครับชึบไม่ต้องกลัวมันหักหรือมันหลุดนะครับมันไม่หลุดแน่นอนนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วเราจะมากลับมาที่ด้านหัวก่อนนะครับ ตรงนี้ถ้ามันพันกันนะครับ บางทีเราจะต้องม้วนนะครับ ม้วนกลับมานิดนึงอ่าอย่างนี้ไม่พันแล้วนะครับ อย่างนี้ใช้ได้แล้วนะครับอ่าพอโดมจะเหลือนะครับ บริเวณนี้จำได้ไหมไม่เกินหนึ่งเซนนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาเทปใสนะครับ เอาเทปใสมาปิดบริเวณนี้นะครับ ชุ่มๆ พอดมก็ใช้ชิ้นประมาณนี้นะครับมาอัปเกรดเทปแล้วนะครับ น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ โอเคเราก็ปิดไปนะครับที่ด้านบน แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมาที่ด้านล่างนะครับ ปิดยากนิดนึง แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนทำกันได้แน่นอนนะครับ เทปนี้ก็จะปิดยากหน่อยนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นเทปใสธรรมดานะครับ เพราะว่าเทปนี้มันจะไม่ค่อยเหนียวนะครับ เทปแบบที่พ่อโดมใช้อยู่ ประมาณนี้นะครับมันห่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมเอ่ย อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีสามเส้นใช่ไหมครับ เราก็เอาเส้นถัดไปนะครับ สอดเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับ ชึบ สอดเข้ามาเสร็จนะครับ มันจะได้ปมประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยดึงนะครับ ชึบ ตรงนี้ก็คือได้ทั้งหมด กี่เส้นแล้วเอ่ย สี่เส้นแล้วนะครับ ระยะการดึงเนี่ย ถ้าเป็นเด็กๆทั่วไปน้องๆทั่วไปนะครับ อย่างนี้ถือว่าพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเด็กโตหน่อยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนเนี่ย แนะนำให้ทำอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็น ห้าเส้นนะครับ อย่างพ่อโดมนะครับ แขนยาวแล้วนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ฉะนั้นต้องใช้ห้าเส้นนะครับ นี่ ถ้าเป็นเด็กธรรมดา หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนลงมาก็สี่เส้นก็พอครับ เอาละครับ ในส่วนก้านธูปนะครับ มันกลับมาแล้วนะครับ ก้านธูปห้าเส้น <laughs> เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเครื่องบินกันครับ สำหรับในส่วนของจรวดนะครับ เราจะใช้กระดาษ เอ สี่ นะครับ เราจะมาพับครึ่งนะครับ ในแนวตั้งนะครับ อันนี้พ่อดมขออนุญาตหยิบขึ้นมานะครับ มันง่ายดี วัดมานะครับ เอาประมาณ นี่ให้มันเท่ากันนะครับ ที่มุม เสร็จแล้วก็กด แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันเลย ใครจะวางแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัด พอเราได้เส้นครึ่งมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะเอาอีกครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้พ่อโดมขออนุญาตเอาหัวกระดาษเป็นด้านนี้นะครับ ฉะนั้นก็จะมาครึ่งนี้ เดี๋ยวขีดไว้นิดขีดไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปจะใช้เอาละจากนั้นนะครับเราจะมาพับ ครึ่งนะครับในแนว แนวอะไรดีล่ะ แนวนอนนะครับ ไปเลยนะครับเน้นเร็วหน่อยนะครับแล้วบริเวณนี้นะครับคือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะพับอีกครึ่งหนึ่งนะครับระวังกระดาษปลิ้นออกมานะครับ แต่ตรงนี้นะครับเราจะกดไปแค่ครึ่งลำนะครับปุ๊บมาถึงตรงนี้พอแล้วนะครับแล้วก็เปิดเข้าออกมานะครับ เดี๋ยวพ่อดมจะขีดเส้นนะครับขอพับย้อนนิดนึงโอเค ตรงนี้นะครับถ้าดูให้ดีเนี่ยตอนนี้เราจะมี สอง สองตำแหน่งนะครับก็คือครึ่งครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ครึ่งครึ่งอย่างนี้นะครับ จะมีอยู่สองตำแหน่งนะครับคือสองจุดนี้นะครับเราเอาปลายมุมนะครับเข้ามาชน ชึบแล้วก็กด แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง นะครับ โอเค จากตรงนี้นะครับมันก็จะมีเส้นถูกไหมครับทีนี้เราก็จะทำ จากเส้นนี้นะครับเราจะพับ เราจะพับอย่างนี้นะครับ พับเข้าไปข้างในนะครับแต่ไม่ทับเส้นนะครับนี่ไม่ทับนะ แล้วก็ตลบเข้าไปข้างในอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ชึบ อีกข้างหนึ่งก็จะประมาณ โอ้มองยากเหมือนกันนะ <laughs> เพิ่งรู้ว่ากระดาษตัวเองลายเยอะเยอะนะครับมองยากเหมือนกันอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคได้เรียบร้อยนะครับสองข้าง จากนั้นนะครับ เรามีรอยครึ่งหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็พับหัวเรานะครับไปที่ครึ่งกระดาษตรงนี้นะครับ โอเค อย่าลืมเล็งนะครับให้เป็นแนวเดียวกันตลอดจรวดของเรานะครับ ชึบ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับทีนี้เรามีรอยเดิมของเราตรงนี้ถูกไหมครับสองข้างเราก็พับเลยครับพับตามรอยเดิมนี่เลย นะครับ ให้ระวังนิดนึงนะครับตรงหัวเนี่ยมันอาจจะปลิ้นหรืออะไรล่ะเนี่ยอย่างเงี้ยมันขยับซ้ายขวานะครับเอามือกดไปด้วยนะครับ พอทำด้านนี้เสร็จนะครับเราก็กดไว้แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง ถ้าทำถูกต้องเนี่ยหัวมันจะมาทับกันอย่างนี้เนาะ มาถึงตรงนี้ก็รีดซะหน่อยนะครับเอาสักทีหนึ่ง เพราะกระดาษมันเริ่มหนาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราเปิดมาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาพับครึ่งกันนะครับตรงนี้มันจะยากแล้วนะครับพ่อดมแนะนำให้เอาเทปใสนะครับแปะตรงนี้ก่อน เราหยิบเทปใสมานะครับ แปะตรงหัวนะครับ ชึบมันจะได้ไม่ขยับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาพับครึ่งนะครับนี่เราจะเริ่มจากกระดาษตรงนี้นะครับนี่ ตรงหัวเนี่ยมันจะแข็งมากใช่ไหมครับ เราค่อยๆงอเขานะครับ ชึบ มันก็จะออกมาครึ่งพอดีนะครับแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งนะครับเหมือนกันเลย จะทำฝั่งไหนก็ได้นะครับฝั่งนี้ไม่ถนัดก็มาทำฝั่งนี้นะครับเอามือกดไว้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ หัวจรวดได้แล้ว นะครับหัวจรวดได้แล้วเราก็ปริดได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาพับปีกเขานะครับจะเริ่มจากหัวแข็งๆหนาๆเขานะครับแล้วให้ขอบนี้นะครับไปชนกับที่มุมนี้นะครับชึบ กระดาษมันหนามากนะครับบริเวณหัวเนี่ยฉะนั้นก็จะยากยากหน่อย โอเค ได้แล้วนะครับแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งนะครับ ทำมาให้มันเท่ากันเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นมานะครับเราก็จะเปิดมาด้านนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเปิดหัวเขาออกมานะครับเราจะมาเจาะนะครับเราก็ใช้ลวดเสียบของเรานะครับที่เป็นเหล็กเนี่ยนะครับ ปึ๊บเปิดมาที่เก้าสิบองศานะครับ เรามาวัดก่อนครับวัดจากหัวนะครับดูนะครับวิธีวัดก็คือวัดจากหัวนี่นะครับเข้ามานะครับ มันจะพอดีขอบเส้นนี้เลยเห็นไหมครับเส้นที่เราเปิดเก้าสิบองศาเนี่ยคือตรงนี้เลยครับกับครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นจุดก็คือตรงนี้นะครับ ทีนี้หัวมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะหัวนี้ครับมัน แข็งมากนะครับมันจะเจาะยากมากนะครับถ้าใครมีนะครับ วงเวียนนะครับก็แนะนำว่าให้เอาวงเวียนเจาะได้เลย นะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับก็ใช้อันที่เป็นเหล็กนะครับส่วน อันที่เป็นพลาสติกประเภทนี้นะครับมันเจาะไม่เข้านะครับ มันไม่แหลมนะครับอันนี้ใช้ไม่ได้ เราใช้เป็นเหล็กนะครับค่อยๆทำนะครับตรงนี้บอกเลยว่ายากนะครับ ใช้แรงเยอะส่วนใครทำไม่ได้นะครับ แนะนำให้ผู้ปกครองทำให้นะครับอันนี้ได้แล้วนะครับ ชึบเราก็เปิดออกมานะครับแล้วเราก็เปิดยาวเลยนะครับ นี่ทำให้มันเป็นยาวทรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ เตรียมเทปใสไว้เลยนะครับ พ่อดมใช้เทปขุ่นนะครับแต่ส่วนเวลาทำจริงเนี่ยไม่ไม่แนะนำให้ใช้แบบนี้นะครับเพราะว่ากาวมันไม่ค่อยเหนียวนะครับ มันสู้เทปใสจริงๆไม่ได้แต่ที่ใช้อย่างนี้นะครับจะได้เห็นนะครับ พอเราวางนะครับวางอย่างนี้ได้ปุ๊บนะครับเล็งให้เรียบร้อยนะครับเราก็แปะนำร่องเขาก่อน จากนั้นเราเอาเทปใสนะครับแปะเลย วันนี้พ่อโดมเนี่ยครับเทปใสอย่างเงี้ยดีสุดเลยนะครับเหนียว ชึบกดไป แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับ กดไป เอาให้มันคลุมเลยนะครับก็คือเลยเลยจากตัวลวดเสียบที่เรากางแล้วเนี่ยให้มันเลยออกมาประมาณหนึ่งเซนนะครับ ทำตลอดแนวเลยนะครับจะทำหน้าก่อนหลังก่อนก็ได้หรือจะยาวๆทีเดียวเลยก็ได้ จากนั้นนะครับเราก็มาปิดนะครับปิดเครื่องบินนะครับ ปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับเรามาจัด ปีกเครื่องบินอีกรอบหนึ่งนะครับมันจะได้ออกมาแล้วเท่ากัน นะครับ ตรงไหนไม่เท่าก็จับให้เรียบร้อยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะปิดเขาแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับทั้งหมดสวยงามนะครับ ให้ระวังนะครับตัว ลวดเสียบยังแหลมอยู่นะครับเรายังไม่ได้ปิดเขานะครับ พอทำได้เสร็จนะครับเราก็มาปิดนะครับปิดลวดเสียบแล้วนะครับ ชึบใครจะไม่ปิดก็ได้แต่พ่อดมแนะนำให้ปิดหัวมันนะครับเพราะว่าหัวมันแหลมมากนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาคือเวลาเล่นเนี่ยมันจะไปขูดกับเก้าอี้โต๊ะพื้นนะครับทำให้มันเป็นรอยนะครับเราวางไว้ประมาณนี้นะครับนี่ เราก็กดบีบเข้ามา แล้วก็ม้วนนะครับเอาด้านกาวนะครับ ใครจะทำแนวนี้ก็ได้นะครับชุบ เอาด้านกาวเนี่ยให้มันประกบกันไว้นะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ไม่ไม่คมแล้วนะครับ ต่อมาครับเราก็เตรียมเทปใสไว้ก่อนนะครับอันเล็กๆนะครับชุบหนีบไว้ตรงมือขวานะครับ เฮ้ย <laughs> ติดเข้าไปเยอะไปหน่อย แล้วก็จับไว้นะครับเราจะจับเฉพาะช่วงหัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแปะตรงนี้ครับเราจะไม่ยุ่งกับข้างหลังนะครับแปะตรงแข็งๆอย่างเดียวนะครับตรงนี้เอง พอเรามือขวาหนีบไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็กดกดหัวลงไปให้สุดนะครับแล้วเราก็แปะ จะแปะแนวไหนก็ได้นะครับอ่ะสมมติแปะแนวนี้ก่อน ถ้าแปะแนวนี้มันเหลือขอบเราก็พับเก็บอย่างนี้นะครับอ่าแค่นี้เอง เสร็จแล้วก็วางนะครับแล้วก็รีดครั้งสุดท้ายนะครับ จึ๊บ เอาให้มันแบบว่าคมกริบเลยนะครับรอบนี้ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาจัดในส่วนของเครื่องบินนะครับเครื่องบินจะต้องเป็นตัว V ในลักษณะนี้นะครับตัว V โอเค แล้วก็บริเวณนี้นะครับตรงขอเกี่ยวนะครับเราจะต้องหักเขาด้วยนะครับนี่ พ่อดมนิยมหักให้เหลือขอบตรงนี้หน่อยนะครับเห็นไหม คือจะไม่ได้ปิดแบบไม่ได้หักที่ที่ตรงตัวเครื่องนะครับจะให้เขาเหลือรูนิดหนึ่งนะครับให้มัน มีช่องให้หนังยางมันดิ้นได้นะครับสะบัดได้แล้วก็บริเวณด้านหลังครับ เอ่อยกปีกด้านหลังขึ้นเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยส่วนวิธีการเล่นครับไม่มีอะไรหรอกครับ ยิงอย่างเดียวนะครับลำนี้บอกเลยไกลมากนะครับทำใจไว้หน่อยถ้ามันจะติดต้นไม้นะครับ <laughs> ก็ดึงอย่างนี้นะครับเราจับอย่างนี้นะครับจับบริเวณนี้ เราก็ดึงอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ปล่อยมัน รับรองไกลมากก็ยังอยู่กันในซีซั่นของ จรวดหนังยางนะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นเครื่องบินอะไรนะครับติดตามชมกันครับ
พับจรวดต้องพ่อโดม subscribe กันให้หน่อยนะ sub หน่อยนะ
นั่นแหละครับขวาบนขวาบนนั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับขวาบนขวาบน สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากพ่อโดมนะครับซับไข่ไว้เลยขวาบนเท่านั้นแล้วอย่าลืมไปกดไลค์ใน Facebook ด้วยล่ะ